จิตไปแม่จัน
มีสิบบาทติ
สิบห้าได้บาทดู
เอาซะกระเดียวสดมันออกหูนี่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 
ไหน
นี่มันอยู่รู
อ๋อจับเลย
อยู่ในรูนี่
อ๋อมันอยู่รูนะปูห้วยนะ มีตัวเดียว
รูหนึ่งก็มีหนึ่งตัว
หลังจะได้ปูมานะครับวิธีการทำเนี่ยเราจะต้องเอามาเด็ดขาออกก่อน
เค้กเอาน้อง
ขั้นแรกเนี่ยก็คือเด็ดขาอย่างนี้
แก้มบังพ่อจุแค่น้องดีๆบังคุณพ่อนะบังคุณพ่อ
เด็ดขาเสร็จแล้วก็ไป
แกะอ้องมัน แกะกระดอง
ไหนแกะกระดองออก
มันออก
แกะออกเลยเหรอแล้วขาไม่กินเหรอ
ไม่กินกินแต่ครีมเนี่ยมันกินแต่อันนี้มัน
อ๋อ
กินแต่กล้ามปู
ในแกะกระดองแกะ
โอเคไหนไหนตรงไหนช้าๆแกะตรงนั้นออก
มันออก
อืม
หน้าอกมันออก แกะหน้าอกมันก่อน
ก็แยกชิ้นส่วน
เซียน
เป็นอกแล้วก็กระดอง
เค้กจุ่มแค่น้องแค่น้องเราเอาขี้เอาจากกระดอง
ทำไม
แล้ว
อีกบันหนึ่ง
ก็เอาขี้ออก
เอาขี้ออกจากกระดอง
ไหนขี้อยู่ตรงไหนนะดูสิ
เนี่ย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 
สร้างลงกันนะ
ดำดำตรง
อ๋อออกเลยออกเลย
มันไม่ค่อยมีหรอก
เอาขี้ออก
อ๋อต้องทำทีละตัวนะอ๋อคิดว่าหมกทั้งตัวซะอีกไม่ใช่นะ
ไม่นี่ขี้กระดองออก
ก้อนหมาเนาะก้อนหมาเนาะ
ต้องทำทั้งหมดนะครับ อย่างนี้
เนาะต้องเลยเนาะปูปูปูช่วยกัน
ทำอะไรครับ
มาเฮ็ดอันหมกปูหมกปูห้วย ปูห้วยที่อันฮอตเสียไปเอามานั่นแหละ แค่เรียบร้อยแล้วก็จะใส่อันนี้น้ำใส่กบนี่กบสับเรียบร้อยละ
กบ
กบแล้วก็ปลาดุก
อืม
แล้วก็ใส่ปีน้ำปี
ปลี
ปีแล้วก็จะมีโมมันนิดนึง
อืม
เนื้อหมูมันแล้วก็มีไข่
อืม
แล้วก็จะใส่ห้อยอีกห้อยกำลังอันตกบน
แล้วเครื่องปรุง
เครื่องปรุงกับมีอย่างไรเลยนี่
มีอะไรมั่งอึ๊บ
มีหอมแดงเผ็ดแห้งจะไข่แล้วก็จะมีผักอันนี้
แล้วที่ตามอยู่ในครกคืออะไร
ข้าวเบื่อ
ข้าวเบื่อคืออะไร
ที่ข้าวเฮาเซแล้ว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเซน้ำคือมันเปื่อย
แล้วก็มาตำ
เจ้า
อืมก็ใช้เยอะไหมนี่ใช้เยอะ
ใส่เยอะโอ้นี่ก็แม่นอันนี้ตำแล้ว
อืม
ตำ
แล้วก็ใส่ไปครับ
เจ้า
ใส่อะไรอันนั้นเกลือ
ใส่ไข่น้ำเด้อใส่ไข่น้ำแกงหนึ่งถ้ามันเนื้อนิ่ม
เกลือ
ใส่ตอนไหนอะไข่
ก็คนคนกับเครื่องนั่นแหละ
ใส่ตอนค้น
อ๋อโอเคนั้นตอนนี้ตำตำเครื่องก่อนเนาะ
เข้า เจ้า ละตำเครื่องแล้วล่ะ
เครื่องมาเลยเถอะดีมะ
แรกแล้ว ใส่นี่ก่อนโอ้เอาน้ำใส่นิดหนึ่งเนาะ
น้ำมักปีอ่ะ
คนไปอันกดน้ำให้นิดหนึ่งไป เอาไข่ใส่
ใส่ในพริกที่ตำใส่เข้าข้าวคั่วแล้วไอ้ข้าวข้าวเบื่อ
เจ้าใส่ที่ข้าวเบื่อเนี่ยใส่ข้าวเบื่อเจ้า ใส่เบื่อทั้งเจ็ดใส่สามแกนนะพอเนาะได้ไล่ดีเนาะเสมอเนาะ
ไล่กันไล่
อืม ใส่เข้าไปฟองไล่
อ๋อสักคน
ใส่อัน
ใส่ผงชูรสยัง
ตะไคร่น้ำ
ยัง ใส่เลย
ตะไคร่มันใส่ไปได้เหมือนที่ไข่เลยเนี่ย
พอ น้ำเติมนี่บ่มีน้ำ ก็ใส่อันเนื้อบดไปเนื้อมันเลย
หมู
โอ้โห
หมูสับ ติดมัน
หมูซีพี
อุ้ยแข็งเลย หมูใส่อันนั้นหมูใส่ตู้เย็น
ใช่มาอยู่บางขมุ <laughs> ไม่ตู้เย็นด้วย
ข้าง
ยังไงต่อทีนี้ อ๋อหมูมันเย็นมันก็เลยช้าหน่อยนึง
หมูมันเย็นเป็นก้อน เอาคนคนค่อยใส่ เป็นหนัว
อาจินาโมโต
แป้ง แป้ง แป้งไปเอาอัน น้ำนึกประวอนเพื่อนไป ไปเอาอันน้ำปลาหลังบ้าน ฮิไปฮิไปไปเอาน้ำหน้านาลีบ่เห็นเมียฮิไปเร็วเร็วเร็ว
ไม่เห็นมัน
ใส่ได้ไปลูกไป ดอยไปเอาน้ำปลาหลังบ้านนึกประวอนแป๊บนึงไป
อะไร
นั่นค่อย
โอ้
เฉลี่ยแล้วกับทั้งสอง
ขี้กันทำไม
อ๋อตายแล้วก็หัวยาวสวดดู
ไอ้น้องคือกันหมด
มาใส่เป็นหนวดก่อน
ดูขอโทษ อัดเถอะปากเตือนจะเนาะ
โอเคพอแล้วพอแล้ว
คานเลยเดี๋ยวไปละ
ต้องมันไล่ อะไร
โรงพยาบาลหน่อยข้ามไปโรงพยาบาล
ปีใส่เนาะ
เลยเอาปีลง
เอาปีใส่
โอ้โห เขาด้วยปู
บุแบงมันแล้วเนาะที่บุญเนาะ
ปลาดุกมีอีกตัวหนึ่งนะไม่ช้อนออกมา
เอาไว้นั่นแหละเจียวพี่โล
เอาปูใส่
ห้อยใส่
ลงไป
อืม
หอยอ่ะ ปลาดุก
ปลาดุกกบ
ปลากบ
ลงไป
อ่าโถ ข้าวเจียวสองหมกสอง
เป็นคล้ายๆห่อหมกนะครับคล้ายๆห่อหมก แต่ว่าเขาตำเครื่องตำเครื่องอีกแบบหนึ่งแล้วก็
อันนี้เป็นห้องหมกห้วย หมกรวม
ที่เพิ่มขึ้นมาคือหัวปลีใส่เข้าไปเวลามันนึ่ง
อ่ะมีหอยด้วย
เอาละเอาละ
เวลามันนึ่งออกมา
เอาละ
มันจะไม้จะแทงตัวนั้นนะ มันจะดำๆหน่อยนึงมันก็น่ากินนะถ้าออกสีดำๆถ้าเกิดสีธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่
เดี๋ยวเราน้ำปลาก่อน
ลงลงลง
หมกแบบนี้นะครับใส่ได้หลายอย่างใส่เป็นหมกเป็ดก็ได้ใส่เป็น
ปลาก็ก็ร้อนอีกแบบ
ยำย่างอะไร
อะไรอีกพี่พรเป็นเป็ดเป็นไก่
เป็นไก่อะไรก็ได้ทำเหมือนกันเนี่ย
กบหมกได้ทุกอย่างเนอะ
เจ้า ใส่บักนี้เข้าไป
นี่ผักอะไรผักอะไร
ผักอีตู้
ใบแมงลัก
ไปแมงลัก
อ๋อใส่ใบแมงลักไปด้วย จริงก็ใส่โหระพาได้ไหมปกติ
ได้
ได้
กินมันคล้ายๆกันได้ ใส่ผักซี่ก็ได้
แต่แล้ว
แล้วนี่ไปย่างมาอย่างเนี่ย
ไปย่างมาแล้ว
นี่ครับนี่ก็เป็นใบตองที่ย่างแล้วเดี๋ยวก็จะห่อแล้วก็ไปหมกนะครับขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวดูการห่อสักห่อหนึ่งห่อโชว์สักนิดนึงว่าห่อยังไง
เอ๊ไม่จิ้มฟันทางไหน
งั้นเอาห่อกันแล้วจิ้มทีหลังก็ได้ครับ ดูวิธีการห่อจะได้จบในคลิปนี้เลย ไม่ใส่น้ำตาลทรายนะอะไรเลยนะ
ไม่ใส่เลย
ไม่ใช่ของป่าไม่ใช่
ไม่ต้องชิมด้วยนะมืออาชีพจริงๆ
ต้องตักซะนี่นะ
อ่ะตัก พื้นมันเปื้อนเลือดอยู่นะ
เจ้าเป็นจังกะ
นะ
เป็นนี่เลยไหม
ตักใส่ มัน เดี๋ยวมันเหนอะหนะ
พอ
นะวิธีการห่อก็
กำเลยแก
วิธี ง่ายๆครับจับโคนก็หากัน
เอาอันนี้เข้า
เรียบร้อย
เรียบร้อยเป็นอย่างเงี้ย
ทำอย่างนี้ไปอีกสิบยี่สิบครั้งก็จะได้จบแล้วครับแล้วก็ไปหมกเดี๋ยวไปดูตอนหมกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้เขาห่อกันไปก่อน นั่งทำงานเพลินนะครับ ไม่ได้เห็นตอนที่เอามานึ่งนะก็คือตั้งน้ำอย่าให้เกินขวดที่ไปแช่ แล้วก็นำหมกทั้งหมดเนี่ยอุ้ยร้อน นึ่งนานพักนึงครับ นี่ครับห่อหุ้มด้วยใบตองอีกทีนึงแล้วก็ปิดด้วยนี่อีกทีนึงครับ แล้วก็ เอาหาอะไรมาคลุมไว้ กันไอน้ำมันออกมันจะได้สุกเร็วๆนะครับ ตอกตอกลงไปนะเรียบร้อย ก็ประมาณกี่นาที นึ่งเสร็จเจ้า
เกือบชั่วโมงจ้ะ
ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะใช้ซึ้งแบบนี้นะครับ ก็มาชิมกันครับนี่คือ นี่ครับ
หมกปู
หมกหมกปูนะครับเดี๋ยวลองดูคนทำกินนะครับนี่พี่วอนกำลังจะชิมให้วิธีการใช้ไฟนิดนึงครับว่ามันแคงมันเยอะบ้าน อยู่ติดป่าเขาลำเนาไพร อร่อยไหม
อร่อย
แล้วพี่มงคลลองชิมหน่อยครับ วิธีการกินแบบถูกต้องนี่ <coughs> เป็นยังไงบ้างอ๋อนี่มัน
มีห้อยน้ำจุบห้อยมัน
ทำคำข้าวทำข้าวแบนๆหน่อย
อ่า
เดี๋ยวล้วงเยอะๆอืม
อ๋อเห็นชัดเลยทีนี้ครับ แล้วก็กินไปฮะมันรู้สึกว่าจับภาพไปหลายที่นะ
อ่า
โอ้นะครับ
บ่ปะประวันจุประวันข้างนอก
อร่อยมาก
นี่ครับก็มีผักโขมมี
ออก
หมกเสร็จแล้วก็น่ากินครับน่ากินจริงๆ
มีห้อยน้ำ
มีหอย